หมักหมูนุ่มก็จะใช้ส่วนสะโพกหั่นก่อนเลย หั่นหมูเนี่ยต้องมีความหนาบ้างนิดหน่อยนะครับหมูเขาจะได้นุ่มๆถ้าหมูหั่นบางเกินไปเนี่ยจะแข็ง น้ำมันพืช น้ำมันงา ซอสปรุงรส น้ำตาล น้ำเปล่า ขยำให้เข้าเนื้อเลย ขยำไปเรื่อยๆน้ำแห้งไปแล้วนะครับก็เติมน้ำอีกแล้วขยำต่อ พักหมักไว้2 ชั่วโมง วุ้นเส้นนะครับแช่น้ำก่อน พริก กระเทียมโขลก จะแหลกหรือจะหยาบก็ตามชอบเลย ตอนนี้ก็มาทำอยู่ที่ริมบ่อ เด็กๆเล่นน้ำ ช่วงรอ คอแห้ง ไปดูครับก็จะเป็นเครื่องสุกี้มีผักบุ้งมีวุ้นเส้นที่แช่น้ำแล้วนะครับแล้วก็มีไข่ แล้วก็นี่นะครับน้ำจิ้มสุกี้เด็กๆก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับพริกกระเทียมที่โขลกไว้ ไปเลย เสร็จแล้วก็จะตามด้วย หมูนะครับหมูหมักหมูนุ่มหมูนุ่ม หมูเกือบสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่กัน ใส่ไข่ รอให้ไข่เขาสุก แล้วก็ผัดคนๆไปเรื่อย โอเค เสร็จแล้วก็จะใส่ วุ้นเส้นนะครับวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำแล้วใส่ลงไป วุ้นเส้นเนี่ยถ้าแช่น้ำไปแล้วเนี่ยนะ มันไม่สุกหรอก ผัดลงไปยังไงก็ไม่สุกมันจะแห้งๆแข็งๆ ต้องใส่น้ำลงไปด้วยน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อย เนี่ยนิดหน่อยประมาณเกือบครึ่งแก้ว เนี่ยอย่างเงี้ยแหละครับก็ จะทำให้เขานุ่มนวลนุ่มนวล ช่วงนี้เราก็จะ ปรุงรสกันเลย ง่ายๆ น้ำจิ้มสุกี้ ใส่แต่น้ำจิ้มสุกี้อย่างเดียวเลยนะครับอย่างอื่นไม่ต้องใส่แล้ว โอเค ใส่ผักบุ้งได้เลย นี่นะครับก็ผัดให้ผักบุ้งเขาสลด ผักบุ้งเขาสุกง่ายอยู่แล้วแหม วันนี้จะ ใส่ลงไปเนี่ยเขาก็เริ่มจะสลดแล้วเนี่ย ทำไมสลดรู้เปล่า เพราะว่าด่าเยอะ สลดเลย แห่ เล่นมุกเองไม่มีใครเล่นด้วยตอนนี้ก็เริ่มจะสลดแล้วนะครับต่อไปเราก็จะใส่ใบกะเพราเลย เพิ่มความหอมใส่ลงไปโอเค พับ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  หอมมากหอมมาก สวยงามสวยงาม ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเตรียมจานเลยเตรียมจานเลย เรียบร้อยนะครับจัดใส่จาน นี่นะครับหมูนุ่มหมูนุ่ม หอมหอมกันเลย เพิ่มความเข้มข้นอีกนะครับก็ต้องราดด้วย น้ำจิ้มสุกี้หน่อยหนึ่ง สุกี้ขี้เมาหมูนุ่มขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับมา ชิมหมูนุ่มก่อน หมูนุ่มนะครับ นุ่ม เด้ง นุ่มนวล ก็ผัดสุกี้แห้ง เพิ่ม พริกกระเทียมแล้วก็ ใบกะเพรา ให้เหมือนกับ ขี้เมา แต่เนี่ยไม่เหมือนละ ขี้เมาเลยแหละ เอาแกล้งอะไรกันอีกอะ
เปล่าครับ